เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบสาม ผู้ที่ต้องอยู่นอกการประชุม ชายใดมีลูกอัณฑะฝ่อหรืออวัยวะสืบพันธุ์ด้วน ห้ามเข้าในการประชุมของพระยาเวห์ ห้ามลูกนอกกฎหมายเข้าในการประชุมของพระยาเวห์ห้ามชาติพันธุ์ของเขาเข้าในการประชุมของพระยาเวห์จนถึงสิบชั่วอายุคน ห้ามคนอัมโมนหรือคนโมอับเข้าในการประชุมของพระยาเวห์จนถึงสิบชั่วอายุคนของพวกเขา ห้ามพวกเขาเข้าในการประชุมของพระยาเวห์เป็นนิจเพราะว่าพวกเขาไม่ได้มาต้อนรับท่านทั้งหลายตามทางด้วยขนมปังและน้ำเมื่อท่านออกจากอียิปต์และเพราะว่าเขาได้จ้างบาลาอัมบุตรเบโอมาจากเปโทแห่งเมโสโปเตเมียให้สาปแช่งท่านแต่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านไม่ทรงยอมรับฟังบาลาอัม แต่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเปลี่ยนคำสาปแช่งให้เป็นคำอวยพรท่าน เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงรักท่าน ห้ามเสริมสวัสดิภาพหรือความเจริญให้พวกเขาตลอดชีวิตของท่านเป็นนิจ ท่านอย่าเกลียดคนเอโดมเพราะเขาเป็นพี่น้องของท่านท่านอย่าเกลียดคนอียิปต์เพราะท่านเคยเป็นคนต่างด้าวอยู่ในแผ่นดินของเขา ลูกหลานชั่วอายุที่สามซึ่งเกิดกับพวกเขาจะเข้าในการประชุมของพระยาเวห์ก็ได้ กฎเกี่ยวกับอนามัยศาสนพิธีและมนุษยธรรม เมื่อท่านออกไปตั้งค่ายสู้รบกับศัตรูของท่าน ท่านจงระวังตัวให้พ้นจากสิ่งชั่วทุกอย่างถ้าคนใดในพวกท่านไม่สะอาดด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนเขาต้องไปอยู่นอกค่าย ห้ามเขาเข้ามาในค่าย แต่เมื่อถึงเวลาเย็นแล้วให้เขาอาบน้ำชำระตัว และเมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้ว เขาจะกลับเข้ามาในค่ายได้ ท่านต้องมีที่ภายนอกค่าย เพื่อจะออกไปได้ และท่านต้องมีไม้แหลมรวมไว้กับเครื่องอาวุธ และเมื่อท่านนั่งถ่ายข้างนอกนั้น ท่านจงใช้ไม้ขุดหลุมและหันไปกลบสิ่งปฏิกูลของท่านเสีย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางค่ายของท่าน เพื่อจะทรงช่วยกู้ท่านและทรงมอบศัตรูของท่านไว้ต่อท่าน เพราะฉะนั้นค่ายของท่านต้องบริสุทธิ์เพื่อพระองค์จะไม่ทอดพระเนตรสิ่งน่าอายในหมู่พวกท่านและเสด็จไปเสียจากท่าน ถ้ามีทาสหนีจากนายของเขามาอยู่กับท่าน ห้ามจับทาสนั้นไปส่งนายของเขา จงให้ทาสนั้นอยู่กับท่าน ในหมู่พวกท่านในที่ซึ่งเขาจะเลือกในเมืองหนึ่งเมืองใดตามความพอใจของเขาห้ามกดขี่เขาห้ามผู้หญิงชาวอิสราเอลคนหนึ่งคนใดเป็นเทวทาสีห้ามบุตรชายอิสราเอลคนหนึ่งคนใด เป็นเทวทาสห้ามนำค่าจ้างของเทวทาสี หรือค่าจ้างจากสุนัขมาในพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพื่อการแก้บนใดๆเพราะทั้งสองสิ่งนี้เป็นสิ่งพึงรังเกียจแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ห้ามท่านให้พี่น้องของท่านยืมเงินเพื่อเอาดอกเบี้ย ไม่ว่าดอกเบี้ยเงินกู้ หรือดอกเบี้ยเครื่องบริโภค หรือดอกเบี้ยของสิ่งใดๆที่ให้ยืมเพื่อเอาดอกเบี้ย ท่านจะให้คนต่างชาติยืมเพื่อเอาดอกเบี้ยก็ได้ แต่สำหรับพี่น้องของท่าน ห้ามให้ยืมเพื่อเอาดอกเบี้ย เพื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่ท่านในทุกสิ่งซึ่งท่านทำ ในแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะเข้ายึดครองนั้น เมื่อท่านบนต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ท่านอย่าล่าช้าในการแก้บน เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเรียกเอาจากท่านเป็นแน่ และท่านจะมีบาป ถ้าท่านงดไม่บน ท่านก็จะไม่มีบาป ท่านจงระวังที่จะทำตามถ้อยคำที่ออกจากริมฝีปากของท่าน ตามที่ท่านได้สมัครใจบนต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งท่านสัญญาด้วยปากของท่านแล้ว เมื่อท่านเข้าไปในสวนองุ่นของเพื่อนบ้านของท่าน ท่านจะรับประทานผลองุ่นให้อิ่มหนำตามที่ท่านปรารถนาก็ได้ แต่ห้ามใส่ในภาชนะของท่านไป เมื่อท่านเข้าไปในนาของเพื่อนบ้านของท่าน ท่านจะเอามือเด็ดรวงข้าวมาก็ได้ แต่ท่านจะใช้เคียวเกี่ยวข้าวของเพื่อนบ้านของท่านไม่ได้